ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของตั้งค่าตัวใหม่นะครับที่แบบว่าเอามาแจกให้ทุกคนแบบฟรีๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าฟรีๆอยากได้ตั้งค่าเด็ดๆนะครับเนาะและติดหัวนะครับเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกคนก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้มีตั้งค่าที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เด็ดที่สุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาแจกให้ทุกคนเลยนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะทุกคนไม่ควรพลาดนะครับย้ำนะครับว่าไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าพี่มีการ test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ test กับคนที่แบบว่าดึงหัวไม่เป็นนะครับเนาะคนที่ดึงหัวเป็นนะครับเนาะและคนที่แบบว่าดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับสำหรับคนที่ดึงหัวไม่เป็น test ไปสิบนัดเข้าหัวไปห้านัดนะครับเนาะก็แสดงว่าเข้าหัว ห้าสิบ ห้าสิบนะครับเนาะก็คือคนที่ดึงหัวไม่เป็นหรือว่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปแปดนัดนะครับก็เรียกได้ว่าโอกาสติดหัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะส่วนคนที่ดึงหัวเป็นนะครับเรียกได้ว่าติดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปสิบนัดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะอันนี้นะครับก็คือเราจะมาเปรียบเทียบคุณภาพนะครับถ้าดึงหัวสิบนัดแล้วก็ติดสิบนัดนะครับเนาะก็แสดงว่านะครับก็คือถ้าไปเล่นตัวจริงมีการหลบหลีกหรือว่าการใช้วอลนะครับก็จะติดประมาณเก้านัดนะครับเนาะส่วนคนที่แบบว่าดึงเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับถ้าไปลงตัวจริงก็จะติดอยู่ที่ประมาณเจ็ดนัดนะครับเนาะส่วนคนที่แบบว่า ห้าสิบ ห้าสิบนะครับหรือว่าคนที่ดึงไม่เป็นเลยนะครับก็จะติดอยู่ที่สี่สิบนะครับเนาะก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามีการติดหัวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับก็มาเอาจากช่องพี่ได้เลยนะครับวันนี้มีแจกนะครับแบบฟรีๆให้เลยนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตั้งค่าวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะก็คือตั้งค่าวันนี้นะครับทุกคนพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับสำหรับการตอบสนองอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของมองรอบๆนะครับสำหรับมองรอบๆนะครับเนาะก็ให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกได้เลยนะครับทุกคนก็ใส่ประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ว่าใส่อะไรประมาณไหนนะครับต้องใส่ตามพี่เปเป้ด้วยนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเท่านั้นนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับทุกคนกล้อง Red Dot นะครับให้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล้อง Red Dot ก็เป็นกล้องที่แบบว่าเมื่อเรากระโดดมานะครับแล้วเราได้ใช้เลยนะครับเรียกได้ว่ากล้อง Red Dot นะครับเนาะจะเข้ามาช่วยเรานะครับและที่หลายคนพูดกันนะครับว่า one shot อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าที่ทุกคนพูดกันว่า one shot อะไรประมาณนี้นะครับก็เรียกว่ากล้อง Red Dot นี่นะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับก็คือเกมเกมนั้นเราใช้ scope คูณสองดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะก็คือบางเกมไม่มี scope คูณสี่หรือว่าหา scope คูณสี่ไม่ได้เลยนะครับเนาะก็ให้เราใช้อยู่ที่หนึ่ง ร้อยสามสิบเจ็ด ได้เลยนะครับถ้าประมาณนี้นะครับมันจะเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของ scope คูณสองนะครับเนาะแล้วก็แบบว่า scope คูณสี่ก็มีนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่ก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงหัวได้นะครับ scope คูณสี่จะเข้ามาช่วยเรานะครับเนาะก็ให้เราซูม scope แล้วก็ดึงได้เลยนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเท่านั้นนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ให้ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าออกมานะครับเนาะเรียกได้ว่าติดหัวโคตรดีนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นลำกล้อง sniper นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่สองร้อยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มได้เลยนะครับตั้งอยู่ที่สองร้อยได้เลยนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของตั้งค่านะครับการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมให้ตั้งตามพี่แล้วกันนะครับก็คืออันแรกให้ใส่เป็นเริ่มต้นนะครับเนาะอันที่สองให้แสดงเมื่อ scope นะครับอันที่สามให้เราเปิดนะครับแล้วก็อันที่สี่ให้เราเปิดอันที่ห้าให้เราเปิดอันที่หกให้เราเปิดอันที่เจ็ดให้เราเปิดนะครับส่วนอันที่แปดให้เราปิดนะครับเนาะส่วนอันที่เก้าให้เราเปิดนะครับทุกคนก็เปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกล้อง red dot นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เรียกว่ากล้อง red dot นะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเรียกกันไม่ใช่กล้อง red dot นะครับก็คือตั้งค่าการควบคุมนะครับไปกล้อง red dot ได้ยังไงนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับการควบคุมนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของขนาดของปุ่มนะครับทุกคนก็คือขนาดของปุ่มนะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า ได้เลยนะครับบางคนไม่เข้าใจก็คือมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะตั้งอยู่ที่ สี่สิบเก้า ได้เลยนะครับมือถือที่ทุกคนเล่นปัจจุบันนะครับพี่แนะนำเลยนะครับตั้งอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนมือถือที่แบบว่าหน้าจอขนาดใหญ่นะครับเนาะหรือว่าเล่นใน iPad หรือว่าเล่นในคอมนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ หกสิบเก้า ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเราสามารถตั้งได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งตามนี้ได้เลยนะครับส่วนลูกศรสีแดงนะครับเนาะพี่ก็ขีดไว้ให้นะครับตำแหน่งการวางปุ่มนะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับเนาะส่วนปุ่มอื่นๆสามารถตั้งได้ตามใจนะครับแต่ถ้าอยากตั้งตามพี่พี่เปิดแล้วนะครับตั้งค่าของพี่นะครับก็น่าจะเป็นคลิปวันอาทิตย์นะครับเนาะที่พี่เปิดไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับพูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับทุกคนก็คือ มือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นนะครับมือถือกลางเล่นได้กระตุกบ้างนะครับเนาะตั้งเป็นมาตรฐานนะครับส่วนมือถือแรงนะครับเนาะก็ตั้งเป็นระดับสูงแล้วก็ปิดแค่เงาพอนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้นะครับสำหรับมือถือแรงๆนะครับทุกคนหรือว่ามือถือกลางๆมือถือไม่แรงนะครับเนาะก็ต้องเลือกให้เหมาะสมด้วยละกันนะครับเพราะว่าบางคนมือถือไม่แรงไปตั้งระดับสูงแหลกแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็เครื่องร้อนแน่นอนนะครับทุกคนก็ตั้งเท่าที่ไหวละกันนะครับส่วนเรื่อง ดี พี ไอ อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับเนาะถ้าคนอยากตั้งนะครับเนาะ ดี พี ไอ iOS ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับเนาะสามารถปรับแต่งกันได้นะครับถ้าไหนมันเร็วเกินไปหรือว่ามันช้าเกินไปนะครับแต่ห้ามต่ำกว่า สี่ร้อย นะครับเนาะห้ามเกินกว่า เก้าร้อย นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นเรื่อง ดี พี ไอ แต่ไม่อยากตั้งก็ได้สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากตั้งนะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็เครื่องไม่ไหวนะครับถ้าตั้ง ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าผลการ test ออกมานะครับเนาะจะเป็นแบบไหนอะไรไงนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับผลการ test ออกมานะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าผลการ test ออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเข้าหัวโคตรดีนะครับเพราะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับผ่านจากพี่ผ่านฝีมือพี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเข้าหัวดีจัดๆเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้าหัวโคตรดีรับประกันได้เลยนะครับเพราะว่าพี่กำลังตีให้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย